ต้องซื้อไป reverse engineering ให้ยุ่งยากและเปลืองเงิน เพราะ Xiaomi จับ SUV ไฟฟ้า Xiaomi YU7 แยกชิ้นส่วนพร้อมอธิบายทีละส่วนให้ฟังกันเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความย้อนแย้งรับปี 2025 อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ โดยก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงข่าวที่ย้อนแย้งในเรื่องของการที่สหรัฐมีมาตรการควบคุมการผลิตชิปขั้นสูงในประเทศจีน แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ทั้ง TSMC หรือแม้กระทั่ง Samsung SK ต่างก็ได้รับไฟเขียว ส่งวัสดุผลิตชิปไปยังประเทศจีน หรือแม้กระทั่งทางรัฐบาลจีนนะครับออกมาควบคุม ไม่ให้ข้อมูลการพัฒนาในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ารั่วไหลออกนอกประเทศ แต่หลายๆแบรนด์นะครับก็ออกมาถอดไส้หรือโชว์ให้คู่แข่งดูไปเลยนะครับว่ารถตัวเองเด่นยังไงไส้ในเป็นยังไงบ้าง ถ้าหากเราแวะไปมหกรรมยานยนต์ในหลายๆงานที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าแต่ละแบรนด์นอกจากจะนำโมเดลรถมาโชว์ตัวแล้ว ยังนำในส่วนของโครงสร้างรวมไปถึงระบบต่างๆของรถยนต์แบรนด์ตัวเองมาถอดโชว์ด้วยนะครับ และก่อนหน้านี้รถระดับเรือธงอย่าง GAC Hytec HL ก็ทำการแยกชิ้นส่วน พร้อมอธิบายส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุและระบบการทำงาน อัดคลิปปล่อยออนไลน์กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องแอบซื้อไป reverse engineering ให้โดนบูลลี่ หรือฝั่งของ Geely นะครับก็เอารถในเครือทั้ง Volvo Zeekr Geely และแบรนด์อื่นๆ มาเปิดโชว์ไส้ในเช่นเดียวกัน คราวนี้นะครับเป็นคราวของ Xiaomi ที่มารื้อ SUV ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมอย่าง Xiaomi YU7 คุณ lei jun CEO ของ Xiaomi ก็มาอธิบายเองเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การออกแบบสัดส่วนตัวถัง ซึ่งดีไซเนอร์ของ Xiaomi ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งทางดีไซเนอร์ของ Xiaomi นะครับยังเน้นในเรื่องของการออกแบบส่วนหน้ารถจนมาถึงเสา A ให้มีความยาวคล้ายกับรถหรู ซึ่งก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการยุบตัวหากเกิดอุบัติเหตุอีกด้วยฝากระโปรงหน้ามีขนาดใหญ่นะครับ แต่ด้วยความที่ใช้วัสดุอลูมิเนียมทำให้ยังคงมีน้ำหนักเบา ถัดมานะครับเป็นการอธิบายส่วนของช่องรับอากาศ ที่มีการออกแบบให้เอียงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับการใส่ฟรังด้านหน้า และมีการติดตั้งคานเพื่อเชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆ ในห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างและกันโคลง ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของพื้นห้องโดยสาร ซึ่งเป็นตำแหน่งของโครงแบตเตอรี่ และการจัดวางแบตเตอรี่ภายในรถ โดยจะมีคานที่แข็งแรง คอยยึดแบตเตอรี่แรงดันสูงเอาไว้ ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของเบาะที่นั่งผู้โดยสารที่มีการแบ่งชั้นของอุปกรณ์ที่รองรับแรงกดจากการนั่งเป็น layer ต่างๆ โดยมีโครงสร้างถึง 12 ชั้น พร้อมระบบนวด ซึ่งมีการคำนึงถึงเรื่องของสรีระและการระบายอากาศ และมีการติดตั้งพัดลมตัวเล็กๆ ภายในเบาะนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของการป้องกันสิ่งแปลกปลอมกระแทกแบตเตอรี่ ซึ่งนอกจากจะมีคานกันกระแทกจากด้านหน้าแล้วนะครับ ยังมีเหล็กค้ำทรงกากบาทป้องกันการกระแทกแบตเตอรี่จากด้านล่าง และอีกชั้นหนึ่งนะครับก็เป็นคานที่ติดตั้งอยู่หน้าแบตเตอรี่ ใต้ท้องรถก็จะเป็นแผ่นโลหะ ป้องกันการกระแทกของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ใช้วัสดุโพลียูเรียเคลือบกันกระสุนทนต่อการกัดกร่อน และเป็นฉนวนกันความร้อน ส่วนต่อมานะครับก็เป็นระบบกันกระเทือนด้านหน้าแบบ Double Wishbone โดยมีตัวปีกนกขนาดใหญ่เข้ามาช่วยควบคุมล้อ และซับแรงกระแทก ซึ่งทำงานร่วมกับโช้คอัพและแร็กพวงมาลัยนะครับ ซึ่งตัวล้อนะครับก็ยังมีระบบควบคุม DPB และ ESB พร้อมดิสเบรกและคาลิเปอร์ขนาดใหญ่ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นวัสดุซับเสียงตามส่วนต่างๆของรถ โดย Xiaomi YU7 นะครับใช้วัสดุซับเสียงแบบต่างๆ ที่จะลดเสียงเข้าสู่ห้องโดยสารมากกว่า 120 ชิ้น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น โดยนอกจากวัสดุเหล่านี้นะครับจะมีประโยชน์ในส่วนของการซับเสียงแล้ว ยังเป็นวัสดุทนไฟ ในส่วนของเบรกนะครับทาง Xiaomi ใช้ผ้าเบรกเซรามิกแบบ NAO ที่เป็นเนื้ออินทรีย์ผสมโลหะ 0-9% ซึ่งผ้าเบรกนี้นะครับก็จะได้ข้อดีในเรื่องของความนุ่มนวลความเงียบ ไม่ทำให้อุณหภูมิของดิสเบรกสูงเกินไป ฝุ่นน้อยกว่าโลหะ และกินจานเบรกน้อยนะครับแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าเบรกอาจจะหมดเร็วกว่ารูปแบบอื่น ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่ก็จะมีระบบ Regen Brake มาช่วยอยู่แล้ว รวมถึงเมื่ออุณหภูมิของผ้าเบรกสูงนะครับประสิทธิภาพการเบรกจะลดลง ส่วนจานเบรกของ Xiaomi YU7 นะครับก็มีการออกแบบให้ใหญ่เป็นพิเศษ และมีรูระบายอากาศเพื่อระบายความร้อน มีการติดตั้งตัวช่วยควบคุม DPB และ ESP เหมือนกับรถยนต์ทั่วไปนะครับ ระบบการควบคุมในส่วนของหน้ารถนะครับ ก็มีการปรับแต่งได้ผ่านซอฟต์แวร์ ไม่ว่าจะเป็นแร็กควบคุม พวงมาลัยโช้คอัพ CDC ซึ่งเป็นโช้คอัพที่สามารถปรับความหน่วงได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงระบบกันกระเทือนด้านหลังแบบ Multi 5 Link และติดตั้งแขนยึดการทรงตัวของล้อหลัง จากวัสดุโลหะผสมน้ำหนักเบา ซึ่งโช้คหลังของ Xiaomi YU7 นะครับมีการแยกสปริงและตัวโช้คออกจากกัน เนื่องจากตัวเหล็กกันโคลงของ Xiaomi YU7 มีขนาดเล็ก รองรับคุณสมบัติของการบังคับเลี้ยว ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของมอเตอร์ที่มีการเคลมพละกำลังเทียบเท่าเครื่องยนต์ V8 ซึ่งจะมีแกน electronic และโมดูลจ่ายไฟ โดยเป็นตัวแผงที่คุณ lei jun ถือไว้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือสเตเตอร์และโรเตอร์มอเตอร์ไฟฟ้า ที่มีส่วนของแผ่นเหล็กซิลิคอนและขดลวดทองแดง ซึ่งมอเตอร์ของ Xiaomi YU7 นะครับทำรอบได้พุ่งสูงถึง 27,200 รอบต่อนาที ซึ่งตัวอุปกรณ์มอเตอร์นี้นะครับถูกครอบทับด้วยแผ่นเหล็กซิลิคอนสูงพิเศษ และมีการออกแบบระบบระบายความร้อนด้วยการไหลเวียนอากาศ จากการออกแบบแผ่นเหล็กซิลิคอนภายในโรเตอร์ แล้วทำการทับซ้อนกัน พร้อมการใช้แม่เหล็กแบบแบ่งส่วน ลดการสูญเสียจากกระแสไหลวน ซึ่งทาง Xiaomi นะครับก็เคยปล่อยคลิปพิสูจน์ในเรื่องของการทำงานตลอด 1,944 กิโลเมตร หรือการวิ่งด้วยความเร็ว 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งจะมีช่วงพักแค่ในช่วงเวลาของการชาร์จเท่านั้น รถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Xiaomi YU7 ก็สามารถวิ่งได้อย่างไม่มีปัญหาหรือไม่มีสะดุด ด้วยการทำงานของมอเตอร์ที่สมดุลและสมบูรณ์แบบ และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำการรื้อรถโชว์พร้อมอธิบายแต่ละส่วนของรถว่ามีแนวคิดและหลักการทำงานยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าแบรนด์จีนสมัยนี้ทำการรื้อส่วนประกอบโชว์หรือ tear down อย่างกับมือถือเลย และคิดว่าคงไม่มีแบรนด์ไหนกลัวคู่แข่งจะนำไปก๊อปปี้หรือพัฒนาต่อยอด และสินค้าในเรื่องของเทคโนโลยีสำหรับสินค้าจีนนะครับพักหลังมานี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มสินค้าที่มีการพัฒนาต่อยอดที่ค่อนข้างรวดเร็ว โดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา Neo Tech Thailand.